นึกถึงตั๊กนึกถึงความอ้วนนะ เสื้อที่ใส่ไม่ได้
นึกถึงตั๊กก็นึกถึงเรื่องกินแหละ
เวลาหัวเราะนี่ไม่ต้องพูดถึงได้ยินไปทางโรงอาหารโรง
ถ้าจะ รักนะคะ ก็คิดถึงเวลาที่ตั๊กทำกับข้าว ถึงเวลาที่ตั๊ก มาดูแลคนในครอบครัว คิดถึง เวลาที่ตั๊กโทรมาหา เวลามีเรื่องไม่สบายใจ
เตี้ยเหี้ยดำล่ำคอป้องน่องโป่ง
ตั๊กตั้งใจเรียนเก่ง แล้วก็ขยันเรียนขยันทำงาน
พูดอะไรดี ก็แบบ ไงดีก็พูดมาก
เป็นเพื่อนกับตั๊กมา2 ปีแล้วนะ แล้วก็ตั๊กเรียนเก่งมากทำงานเนี้ยบโคตรแล้วก็
ใจดี <laughs> ก็ดี นั่นแหละเรียนเก่ง ผอมจะสวยมาก <laughs> ผอมไม่ได้นะมึง
อย่างที่บอกไปตั๊ก ชอบกินงา เราก็บอกตั๊กไม่ให้กินงาตั๊กมีงาอยู่แล้ว
เก่งน่ารักใจดีมีน้ำใจ
ว่าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล โดยใช้ล้วนหมายรักสมาคี
ตั๊กเป็นคนน่ารัก ตั๊กเป็นคนที่ว่าพูดเก่งอะแต่ว่าตอนแรกที่เห็นนี่แบบ โหน้ามันโคขยันเรียนเลยแต่ว่า พอได้คุยแล้วก็ ปัญญาอ่อนชิบเป้ง แต่มีเวลาที่มันจริงจังนะ แต่พอจริงจังเนี่ยดูเครียดโอ้ดูไม่สดใสไม่ได้เลย จัดการกับตัวเองได้กับสิ่งที่ตัวเองทำอะ
น่ารักนะนิสัยดี เข้ากับคนอื่นง่าย ถ้าเอกลักษณ์ของตั๊กก็นึกถึงเสียงหัวเราะอ่ะ คือหัวเราะได้ฮามาก คือบาง เรื่องไม่ขำหรอกแต่เธอฮาคนอื่นก็ฮาไปด้วยอะไรอย่างนี้
ตั๊กทอง นึกถึงตั๊กนึกถึงอะไรนึกถึงอ้วนดำเตี้ย มัมโคราช หัวเราะเสียงดัง